ก่อนหน้านี้ เราพูดได้เลยว่าเราเป็นคนที่มีช่วงชีวิตในช่วงวัยรุ่น ที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลย แล้วก็ใช้ชีวิตกลางๆมาตลอดเลือกเรียนจากศักยภาพที่เราไปไม่ถึง เลือกศิลป์คำนวณเพราะว่าวิทย์คณิตมันดูยาก ศิลป์ภาษาไม่อยากเรียนภาษา list มาเรื่อยๆได้แค่แบบเศรษฐศาสตร์มั้งหางานได้ง่าย เพราะตอนนั้นเนี่ย เขาพูดกันว่ามนุษย์เงินเดือน ที่ทำงานในสายวานิชธนกิจเขาเรียกว่ามนุษย์ทองคำอยากเป็นแบบนั้นแล้วกันหาเงินง่ายดีแล้ววันหนึ่งจุดเปลี่ยนก็มาพ่อพี่ไม่สบาย เห็นเขาใส่สูทบนเวทีสมาร์ทมาก แล้ววันรุ่งขึ้นก็แบบตื่นเช้ามาด้วยเสียงแม่ตะโกนแบบเฮ้ยเต้ย ป๊าลุกไม่ไหวมาดูหน่อย ขณะนั้นน่ะขณะที่หิ้วไปกระเตงเขาตัวหนัก เขาแก่จังเลยอายุ60แล้วอย่างเงี้ยนะ แล้วมันก็ทำให้ สิ่งที่เราเคย ฝันสิ่งที่เราเคยยึดถือก็พังหมดเลยนะ ผมไม่รู้จักพ่อผมเลยอะรู้จักน้อยมากมีโอกาส ในช่วงวัยเยาว์เราเคยมีปฏิสัมพันธ์อะไรกันขนาดไหนไม่ค่อยมีเลยอะ แล้วหลังจากวันนั้นผมก็ พาพ่อไปว่ายน้ำ ก็ดีขึ้นทั้งความสัมพันธ์ดีขึ้นทั้งสุขภาพพ่อและตัวเราเองด้วย ก็ดีขึ้นมาหลายอย่างมันก็ยิ่งตอกย้ำว่าแบบเฮ้ยสุดท้ายแล้วปัจจัยชีวิตที่ดีเนี่ย มันเป็นแบบประมาณนี้ แต่เราก็เชื่อเหลือเกินว่ามันไม่เกิดขึ้นโดยยถากรรมนะเว้ยมึงอย่าคิดว่ามึงใช้ชีวิตไปวันๆแล้วมันจะดีขึ้นโดยอัตโนมัติให้คุณเองอ่ะไม่จริง ไม่จริงเลยอ่ะ คำว่าไม่แน่นอนนี่มันโคตรเจ๋งเลยนะในโลกใบนี้ ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกต่อให้ พี่วางแผนอย่างดีทำตามแผนอย่างเคร่งครัด แน่นอนโอ้โหเรื่องราวที่หลุดจากการควบคุมของเราตลอดเวลาครับ พี่พบว่า ประเด็นเรื่องการลาออกครั้งสุดท้าย มันเป็นลำดับขั้นของการเติบโตของเราอะที่ผ่านมามันเป็นการลองผิดลองถูกทำความเข้าใจชีวิตนะตอนนี้มาพบ จุดสำคัญจุดหนึ่งในชีวิตที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตหลังจากนี้รู้แล้วว่าจะเดินทิศทางไหนแล้วก็ไม่ต้องไปสเปะสปะหาอีกแล้วมันพ้นวัยที่จะแบบตามหาตัวเองตามหาความฝันอะไรแบบนั้นเหมือนในช่วงวัยก่อนหน้านี้ละ พี่ค้นพบว่าเป้าหมายชีวิตของพี่อ่ะคือความสบายใจ อยากเป็นคนร่ำรวยอยากได้รับการยอมรับ เยอะไปหมดเลยแล้วก็วิ่งตามไขว่คว้าสิ่งเหล่านั้นแล้วก็ บาดเจ็บ พ่ายแพ้ ในระหว่างทางได้เรียนรู้มาตลอด คำถามต่อมาคือแบบเฮ้ยแล้วคนเรามันจะสบายใจไปได้ตลอดมึงจะทำไงให้แบบสบายใจได้วะ นั่นเป็นสิ่งที่ดีมากกับการถามต่อจากคำว่าเมื่อความสบายใจเป็นเป้าหมายชีวิตแล้วทำไงต่อ เราจะพูดถึงในแง่ที่ว่า ทำให้มันเกิดกับตัวเราเองพร้อมๆไปกับการตระเตรียมปัจจัยเอื้อให้มันเกิดขึ้นได้ เราไม่สามารถตระเตรียมความสบายใจได้นะครับ แต่เราทำได้แค่ตระเตรียมปัจจัยเอื้อกับมัน เราเตรียมอะไรบ้างเราเตรียมเรื่องการเงินสำคัญมากเลย เก็บออม หาช่องทางการลงทุนดีๆถ้าคุณทำได้ดีพอนะเงินเหล่านั้นจะช่วยให้แบบคุณไม่ต้องกังวลเลย เรื่องที่สองคือเรื่องครอบครัว เรารู้เลยว่าถ้าคุณไม่เคยจ่ายราคากับมันไม่เคยเอาเวลาไปนั่งฟัง ความทุกข์ความสุขของพ่อแม่หรือคนที่รักหรือคนรอบตัวเนี่ยวันหนึ่งพอคุณมีปัญหาขัดแย้งกันพูดไม่เข้าหูกันนิดหน่อยแต่คุณจะแบบเหมือนไม่มีกันชนไม่มีเครื่องบรรเทามันเลยอ่ะคุณจะแรงต่อกันเลยเพราะคุณไม่เคยหยอดกระปุกความสัมพันธ์ เรื่องที่สามเรื่องสุขภาพมันเป็นสิ่งที่ทำให้ไม่สบายใจ ได้ง่ายคนรวยที่บอกว่าแบบสุดท้ายแล้วขอร่างกายแข็งแรงอย่างเดียวอ่ะ เนอะประมาณเนี้ยเหมือนเราได้ยินคำว่า สุขกายสบายใจอ่ะ มันเป็นคำเกลอมากเลยนะได้ยินแล้วก็แบบ <coughs> โหทวนลมอ่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะไม่อินมากเดี๋ยวนี้ พี่จะรู้สึกขอบคุณมากเลยนะสามเรื่องเราทำเพื่ออะไรเราสบายใจเพื่ออะไรเพื่อเอาพลังทั้งหมดมาทำส่วนที่สี่ ทำงานเพราะเราเคย มาแล้วนี่ ออกจากงานแรกๆอยู่บ้านเล่นเกมอ่ะ ก็แก๊ก อ่านหนังสือเล่นไปแต่ละวันใช้เวลาหมดเปลืองไปแบบ เกือบปีอ่ะ สุดท้ายแล้วมันจะรู้สึกไม่มีความหมายจริงๆนะ งานอ่ะสำหรับเราอ่ะเรารู้สึกว่า มันเป็นสิ่งที่แบบ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ใครสักคนหนึ่งอ่ะมีชีวิตดี มีชีวิตที่ดีขึ้นเสมอนะ งานที่รักไม่ได้แปลว่าทำแล้วไม่เหนื่อยหรือไม่ได้แปลว่าทำแล้วต้องสนุก ตลอดวัน มันอาจจะเป็นงานที่แบบ ทำแล้วแบบมึงแบบหมดวันแล้วแทบจะหมดแรงก็ได้นะแต่สำคัญคือคุณต้องรู้สึกทำแล้วมันแบบเฮ้ยอิ่มเอมอ่ะ มองเห็นตัวเองในกระจกแล้วแบบเฮ้ยวันนี้มันดีนะโคตรเหนื่อยเลยแต่มันดีอ่ะ ถ้าคุณเจองานแบบนั้นอ่ะคุณเจองานที่รักแล้ว